สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจ วรปัฐนะครับได้เวลามาติดตามผลการแข่งขันในช่วงเช้าวันนี้เป็นเกมเมื่อวานที่ผ่านมาครับมี2ทีมตัวแทนจากประเทศไทยลงแข่งขันคือราชบุรีแล้วก็เชียงรายยูไนเต็ดเดี๋ยวไล่เรียงสถิติและก็มุมมองคอมเมนต์เกมในสไตล์ของผมนะครับผมคิดเห็นอย่างไรกับเกมนี้และสถานการณ์ในการเข้ารอบของทีมจากประเทศไทยแล้วก็โปรแกรมนัดต่อไปที่ต้องตามเชียร์กันด้วยส่วนเรื่องของการโปรโมทร้านค้าต่างๆยังคงส่งกันเข้ามาได้นะครับในแฟนเพจ Facebook คิดไซโค้งผมปักหมุดไว้ด้านบนสุดนะครับตอนนี้คนก็ทยอยส่งกันมาพอสมควรแล้วแหละยังไงฝากกดแชร์ไปด้วยนะครับแชร์ให้พ่อค้าแม่ค้าเขาเห็นเขาจะได้มาฝากร้านฝากโปรโมทสินค้าช่วงนี้ใครขายไม่ได้เน้นออนไลน์เนี่ยผมอยากช่วยโปรโมทให้จริงๆนะครับเดี๋ยววันนี้มีของกินมาฝากเหมือนเช่นเคยแล้วก็มีอีกหลายร้านเลยที่รออยู่นะครับยังไงก็เต็มที่สักประมาณ 3-4 ร้านแล้วกันไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวคนดูคลิปก็อาจจะหงุดหงิดได้แต่เอาเป็นว่า ห้ามหงุดหงิดเด็ดขาดในช่วงเวลาแบบนี้ทุกๆคนกำลังตกทุกข์ได้ยากเลยครับพ่อค้าแม่ค้าลำบากมากช่วงล็อกดาวน์ทั่วประเทศนะครับส่งมาได้เดี๋ยวจะบอกให้เพราะเดี๋ยวนี้สั่งของออนไลน์ก็กินได้อยู่แล้วนะครับเริ่มต้นที่ร้านแรกนะครับเป็นร้านยำแหนมอินดี้ครับมีเมนูข้าวยำแหนมยำแหนมสดข้าวไข่เจียวแหนมอะไรที่เป็นแหนมทำหมดแหนมทอดก็มีเปิดบริการทุกวันนะครับแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยอย่างว่าสั่งออนไลน์ดีกว่าอยู่ที่อำเภอบ้านโป่งครับจังหวัดราชบุรีเบอร์โทร 0924103084 โทรไปสอบถามรายละเอียดได้และก็มีบริการส่งอยู่แล้วทาง Food Panda หรือว่า Line Man เน้นย้ำนะครับเขาบอกว่าแหนมทางร้านทำเองมีภาพยืนยันอยู่แล้วนะครับไม่ใส่สารกันบูดใดๆและรับรองความสดใหม่ทุกวันเพราะเป็นสินค้าโอท็อปของอำเภอบ้านโป่งยินดีครับที่ได้โปรโมทให้อีกหนึ่งร้านเป็นพุดดิ้งมะพร้าวน้ำหอมโกเต้เขาบอกใช้มะพร้าวน้ำหอมสามพรานจากสวนของเขาเองและไม่มีส่วนผสมของนมวัวใครที่แพ้นมวัวทานได้ถ้วยละ35ครับ3ถ้วย100และก็คิดค่าส่งตามระยะทางในกทมบางพื้นที่จัดส่งให้เองฟรีด้วยและส่งทั่วประเทศนะครับใครที่เป็นแฟนคลับของคิดไซโค้งเขาบอกว่าลดไปเลย 10% ครับส่วนเรื่องของเกมการแข่งขันไปดูราชบุรีกันก่อนครับเกมในกลุ่ม G พวกเขาลงเล่นนัดที่5นะครับก็เป็นเกมนัดรองสุดท้ายแล้วราชบุรีตกรอบไปเรียบร้อยครับแต่ต้องการคะแนนแรกและต้องการประตูแรกในทัวร์นาเมนต์หลังจากที่ยังไม่ชนะใครและก็ยังไม่สามารถยิงประตูได้ด้วยเจอศึกหนักครับเจอกับทางโปฮังสตีลเลอร์แต่เกมของราชบุรีก็ดีขึ้นตามลำดับคอนเซปต์ทีมอาจจะยังไม่ชัดเจนมากนักแต่ เกมที่ราชบุรีต้องการแต้มวิธีการไม่ได้ยากครับรับ รับเลยนะครับมีปัญญายิงยิงเข้ามามีปัญญาเจาะเจาะเข้ามาแล้วผมจะบอกนะครับว่าสกอร์ที่เกิดขึ้นไอ้ 0-0 เนี่ยราชบุรีใช้วิธีการแบบไหนครับเกมที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับเตะในเวลา 5 โมงเย็นฝนไม่ตกครับเป็นเกมที่ดีอีก1เกมของทั้ง2ทีมราชมังกรเนี่ยแพ้มา4เกมรวดแล้วก็จัดทัพ full team ครับเกมนี้ปวีเซบาสเตียนวูทริตสตีเฟนลองจิลแล้วก็จูเนียร์มาปูกูระบบการเล่นเนี่ย 5-3-2 นะครับก็เน้นเกมรับต่ำเป็นสำคัญเลยแหละครับขณะที่โปฮังเนี่ยต้องการ3แต้มเพื่อชิงโอกาสในการเข้ารอบต่อไปและก็ส่งชุดใหญ่จัดเต็มเจอกับราชันมังกรแต่คู่นี้จบลงด้วยการแบ่งแต้มกันไป 0-0 ทำให้ราชบุรีเก็บแต้มแรกในประวัติศาสตร์ของ ACL รอบแบ่งกลุ่มได้ครับยันเสมอกับโปฮังก็ไม่ใช่ง่ายนะครับและโปรแกรมนัดต่อไปของราชบุรีนะครับเมื่อได้คะแนนแรกแล้วหวังว่าจะมีประตูแรกในทัวร์นาเมนต์สักทีนะครับเพราะว่าเป็นเกมส่งท้ายเจอกับทางยะโฮดารุตาซิมแชมป์เอ็มลีกของมาเลเซีย 3 ทุ่มของวันที่ 7 กรกฎาคมนะครับจะได้สร้างประวัติศาสตร์ทั้งการเก็บคะแนนแรกได้ชัยชนะนัดแรกใน ACL รอบแบ่งกลุ่มแล้วก็สามารถที่จะทำประตูแรกใน ACL อย่างเป็นทางการได้ด้วยนะครับแต่ไม่ใช่งานง่ายครับก็ต้องเน้นย้ำนะครับว่าด้วยสภาพของทุกทีมในสายราชบุรีนั้นอ่อนที่สุดนะครับแต่ก็ดีขึ้นตามลำดับและเกมนี้ถือว่าได้ใจนะครับย้อนไปกันหน่อยว่าไอ้ 0-0 ที่เกิดขึ้นกับโปฮังสตีลเลอร์เนี่ยเขาเน้นเลยครับว่าต้องไม่เสียประตูและเกมรับก็ค่อนข้างจะเหนียวแน่นจริงๆแล้วราชบุรีเนี่ยไม่เน้นการครองบอลในเกมนี้เลยครับหวังเพียงแค่ว่ารับแล้วก็รอจังหวะโต้แล้วจริงๆเนี่ยโหเกมโต้แทบจะไม่เกิดขึ้นเลยเพราะว่ารับต่ำมากๆเปอร์เซ็นต์การครองบอล 33% ครับขณะที่โปฮังเนี่ย 67 แต่สถานการณ์การโดนกันตัวตัวเนี่ยเป็นฝั่งราชบุรีดีกว่านะครับเพราะว่าแดนบนต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นทั้งลองจิวบ้างหรือว่าจูเนียร์มาปูกูบ้างก็เลยขึ้นมาถึง 62.3% ขณะที่โปฮังเนี่ยเน้นทีมเวิร์คครับสถิติก็เลยน้อยครับ 37.7% ลูกกลางอากาศก็เหมือนกันนะครับที่ดวลกันชนะเนี่ยเพราะว่าบอลลูกกลางอากาศเนี่ยเปิดใส่ราชบุรีกองหลังได้ทำงานตลอดครับเปอร์เซ็นต์ขึ้นมา 63% ขณะที่โปฮัง 37% การตัดบอลไปอยู่ที่โปฮังนะครับ 10-6 ขณะที่รายละเอียดในเรื่องของการจ่ายบอล passing บอลครับทางฝั่งของโปฮัง 578 พาสขณะที่ราชบุรี 297 พาสบอลยาวก็สูสีนะครับ 54-67 แต่ความแม่นยำเนี่ยทางฝั่งของโปฮังต้องยอมรับว่ามาตรฐานดีนะครับ 88.1% แล้วพอเข้าไปแดนของราชบุรีสปีดบอลอาจจะลดลงมาหน่อยแต่ความแม่นยำยังคงอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ 80.9% ขณะที่บอลเข้าไปแดนของทางโปฮังเนี่ยแป๊บเดียวก็เสียของราชบุรีเปอร์เซ็นต์ก็ขึ้นมา 61.3% crossing ดีกว่าครับลูกเปิดจากด้านข้างเจาะตรงกลางไม่เข้าทางฝั่งของโปฮังก็ยัดเลยครับเปิดยัดเข้าไปทั้งซ้ายทั้งขวา 44 ครั้งขณะที่ราชบุรีได้เปิดบอลเพียงแค่ 5 ครั้งเท่านั้นแต่เป็นสกอร์ 0-0 ที่ราชบุรีนั้นทำได้ดีเลยนะครับเพราะว่าเกมบุกเนี่ย25 ครั้งของโปฮังครับพวกเขาเจาะราชบุรีไม่เข้าราชมังกรได้ยิงเพียงแค่4ครั้งเท่านั้นและก็ยิงเข้ากรอบน่าแปลกมากนะครับเข้ากรอบคนละ1ครั้งครับ 25 ครั้งของโปฮังยิงเข้ากรอบไปครั้งเดียวครับถือว่าเขาตีนบอร์ดด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็เกมรับของราชบุรีก็ช่วยกันสุดชีวิตเลยเพราะว่ามันมีจังหวะ block shot ถึง10 ครั้งครับติดกองหลังติดผู้เล่นของราชบุรีเนี่ยรับต่ำมันเกะกะไปหมดเลยครับยิงยังไงก็ติดซึ่งต้องชื่นชมครับว่านี่แหละคือคอนเซปต์และวิธีการเอาเป็นว่าต้องรู้ก่อนว่าตัวเองต้องเล่นเกมรับครับ ทุกทีมเลยใน AFC Champions League แต่ถ้าเกิดว่าเจอทีมที่ควรจะต้องเอาชนะอันนั้นเล่นเกมบุกก็เซตไปอีกระบบหนึ่งแต่พอเจอทีมใหญ่ในเอเชียเนี่ย เราไม่หลอกตัวเองแล้วแล้วทางราชบุรีเนี่ยผมเชื่อว่าเขารู้ว่าทำไมเขาถึงต้องเลือกเล่นในเกมนี้เอาความมั่นใจเอาแต้มให้ได้เพราะว่าเขาลองเล่นตามใจตัวเองมาแล้วเนี่ยผลมันไม่เป็นอย่างที่หวังครับรุกเข้าไปโดนโต้เสียประตูเพราะร่างกายของตัวเองก็ยังไม่เต็มร้อยเอาเป็นว่าเกมนี้ใจเย็นเล่นรับแบบอดทนครับทางฝั่งของราชบุรีรับ9คนนะครับลายที่1เนี่ยก็คือลายกองหลังต่อจากกำพลประตูเนี่ย5คนแล้วก็ลายที่2อีก4คนรวมเป็น9ทิ้งกองหน้าไว้คนเดียวบางทีเป็นจังหวะของลองจิวบ้างด้านข้างบางทีก็เป็นจูเนียร์มาปูกูบ้างไปอยู่ตรงกลางค้ำในแดนบนของทางโปฮังสตีลเลอร์ซึ่งเลยครึ่งสนามไปไม่เยอะแล้วลายเกมรับของทางราชบุรีเนี่ยนะครับ9คนเนี่ยอยู่ในระยะ25หลาคุณคิดดูแล้วกันนะครับ25หลาเนี่ยเลยเส้น18หลาหัวกะโหลกบนกรอบเขตโทษเนี่ยเลยออกมานิดเดียวไม่เยอะครับโอ้โหโปฮังเจาะแทบตายเจาะเท่าไหร่ก็เจาะไม่เข้ามันแน่นมากแต่เกมดักแล้วโต้เนี่ยคือปัญหาของราชบุรีครับไม่มีวิธีการไม่มีคนเติมบางทีเติมขึ้นไปไม่ทันเพราะว่ากองหน้าเนี่ยพักบอลแป๊บเดียวก็รักษาบอลไว้ไม่อยู่และอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าเกมรับเนี่ยมันรับเพื่อไม่ต้องการเสียประตูมันก็เสียทรงในเกมบุกครับเป็นธรรมดาเพราะผู้เล่นอยู่ในสนามของแดนตัวเองเนี่ย10คนทิ้งไว้คนเดียวด้านบนก็เป็นธรรมดาครับเมื่อคุณรับแบบไม่ต้องการให้เสียเนี่ยโอกาสในการรุกแล้วได้ประตูมันยากมากๆนะครับแทบไม่ต้องคิดถึงการเล่นเกมบุกเลยเสียดายครับถ้าเกิดตัวบนอย่างมาปูกูเจ๋งพอเหมือนบิลโรซิมาของเชียงรายเนี่ยแหละครับและมีตัวเร็วพุ่งอย่างลองจิวที่คุณภาพของลองจิวก็ต้องดีกว่านี้นะครับไม่ต้องมายึกยักเยอะรับรองมีโอกาสในการได้ประตูแน่ส่วนสัก 2-3 คนเนี่ยกำลังดีแต่มันไม่ทันครับจังหวะเติมขึ้นไปเนี่ยเก็บบอลแล้วก็เสียพอเสียปุ๊บก็ต้องกลับมาเล่นเกมรับต่อสิ่งที่ต้องชมโปฮังครับคือเขาไม่ยิงไกลสีสัวทั้งที่ราชบุรีรับต่ำมันมีพื้นที่นะครับรับต่ำ25หลาเนี่ยเลยระยะ25หลาไปจนถึง30หลาถึง40หลาเนี่ยกำลังขายดียิงได้นะครับกดได้แต่พวกเขาไม่ทำเพราะว่ากลัวโดนยิงไปแล้วเนี่ยไปติดแนวรับบอลไปเด้งเข้าทางโดนเล่นเกมสวนกลับอาจจะเสียประตูได้เพราะว่าตัวเองก็ดันสูงขึ้นมาเอาเป็นว่าก็เลยโยนครับซ้ายทีขวาทีเปลี่ยนบอลไปมาแล้วก็ตีโซนของราชบุรีให้แตกจากนั้นก็เปิดเข้าไปลุ้นแต่สุดท้ายเปิดเข้าไปเท่าไหร่เหมือนเปิดชนกำแพงครับคลุกคลิกบ้างได้ยิงออกเองบ้างอะไรบ้างมันก็เป็นจังหวะของฟุตบอลนะครับที่จะไปซื้อเกมรับให้คู่แข่งเกิดความผิดพลาดแต่ในเมื่อเขาผิดพลาดแล้วตัวเองทำไม่ได้ทุกอย่างมันก็จบแบบนี้หลายคนสงสัยเหมือนกันนะครับว่าทำไม ไม่เล่นเกมรับแบบนี้ตั้งแต่เกมแรกสำหรับทางราชบุรีคำตอบก็คือการเล่นเกมรับเนี่ยมันใช้แรงเยอะมากครับไม่เหมือนเล่นเกมรุกเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าการเล่นบอลเกมรับเนี่ยมันต้องเคลื่อนที่ตลอดเวลา มันโยกไปหมดครับซ้ายทีขวาทีเดินหน้าถอยหลัง เพราะว่าคุณไม่รู้ว่าไอ้ทิศทางของบอลของคู่แข่งเนี่ยมันจะไปทางไหนเพราะบอลมันอยู่กับเท้าของคู่แข่งซึ่งการที่มีบอลเนี่ยมันผ่อนหนักผ่อนเบาได้เวลาเล่นเกมรุกเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะดึงได้ถ้าไม่ไหวต่อกลับหลังยืดไปยืดมาคู่แข่งต้องเคลื่อนที่ตลอดเวลานะครับถ้าเกิดว่าเราจ่ายกลับหลังคู่แข่งก็เดินบนถ้าเรายกขึ้นไปข้างหน้าคู่แข่งก็ต้องถอยเคลื่อนซ้ายทีขวาทีนี่แหละครับมันคือสิ่งที่ราชบุรีนั้นอาจจะมองว่าเกมนี้พร้อมแล้วก็เลยลองเล่นเกมรับต่ำดูซึ่งถือว่าทำได้ดีนะครับแม้ว่าความฟิตยังมาไม่เต็มผมว่าน่าจะไปพีคในช่วงเปิดซีซั่นไทยลีกสบายๆเลยครับสำหรับราชบุรีเพราะวันนี้เนี่ยโดนโปฮังเปิดข้ามฟากซ้ายขวาโยนยัดคอสเข้าไปจนขาเปรี้ยเป็นแถวโดยเฉพาะจูเนียร์มาปูกูออกอาการหมดอย่างเห็นได้ชัดแต่ทุกคนก็ช่วยกันจนได้1แต้มประวัติศาสตร์ส่วนอีก1คู่ที่อุซเบกิสถานครับเชียงรายยูไนเต็ดเดินทางไปแข่งที่นั่นเป็นเกมสำคัญที่พวกเขาจะลุ้นเข้ารอบ ในอันดับที่2ได้หรือไม่ได้ต้องวัดกับทางกัมบะโอซาก้าจริงๆเกมที่แล้วเนี่ยเกือบจะไม่รอดแล้วดันตีเสมอได้เลยมาลุ้นถึงเกมนี้นะครับเกมแล้วเสมอกัน 1-1 เกมนี้ครับทางเชียงรายหมายมั่นปั้นมือว่าอยากจะเอาชนะกัมบะโอซาก้าเพราะว่ากัมบะเองก่อนเดินทางมาแข่ง AFC Champions League เขาอยู่โซนท้ายตารางครับอันดับที่ 18 ของตารางผลงานในฤดูกาลนี้ไม่ดีเลยนะครับแล้วก็อาจจะเป็นช่วงที่พวกเขานั้นอาจจะขาดความมั่นใจแล้วมันต่อเนื่องมาถึง AFC Champions League วิธีการเล่นเกมรุกเกมบุกเนี่ยไม่ค่อยดุดันเท่าไหร่เชียงรายมีโอกาสแต่ต้องเล่นแบบอดทนและเล่นเป็นสไตล์ของพวกเขาที่เราดูแล้วเนี่ยจังหวะฟุตบอลมันไม่เร็ว มันดูแล้วไม่สนุกแต่เอาเป็นว่าประสิทธิภาพเมื่อถึงเวลาต้องกดดันวิธีการมันเห็นชัดว่าเชียงรายเขาเล่นแบบไหนและเขาสามารถทำได้ดีในแบบไหนเกมคู่นี้นะครับสรุปแล้วออกสตาร์ทมาเนี่ยทางกัมบะโอซาก้าเปลี่ยนผู้เล่นจากเกมที่แล้วถึง9ตำแหน่งนะครับก็มีตัวหลักลงไปเยอะแยะเลยจอมเก๋าอย่างทากาชิอุซามิก็อยู่นะครับชินยะยาจิมะเลอันโดรเปเรรานี่คือ3ประสานในเกมรุกทางฝั่งเชียงรายก็ชุดหลักๆอะไรครับที่ลงเล่นกันอยู่แล้วเพราะผู้เล่นมีให้ใช้สอยค่อนข้างจะน้อยเอาไปเพียงแค่21คนแต่เริ่มเกมไป6นาทีกวางโซ้งมหาภัยครับได้ประตูขึ้นนำพิธิวัฒน์ทำชิ่งกับบิวแล้วบอลเนี่ยมันก็หลุดไปถึงทางฟิลิเป้อโมริมเข้าเขตโทษพักอก1จังหวะนี่คนที่ผมเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยว่าโอ้โหผลงานยังไม่ดียังไม่เข้าตาในลีกก็ยิงไม่ได้กลายเป็นว่าซัดด้วยซ้ายเปรี้ยงเดียวครับหายเลยผ่านมือของนายด่านกัมบะเข้าไปเชียงรายนำ 1-0 ก่อนที่ในช่วงครึ่งหลังเนี่ยจะมาเสียประตูแบบมีโชคช่วยครับทางฝั่งของกัมบะโชจิฮุนไปจ่ายบอลพลาดแล้วชินยะยาจิมะเนี่ยได้บอลในเขตโทษ เขาซัดบอล แล้วบอลมันไปฉลับโดนบินเนอร์เอริเก้ครับน่าจะโดนหัวไหล่ผมจำไม่ผิดนะครับคือเหมือนกับบินเนอร์เนี่ยเขากำลังจะล้มมันจังหวะพอเหมาะพอเจาะเลยครับโดนไหล่ของบินเนอร์ปุ๊บเปลี่ยนทางเข้าประตูเสมอกัน1-1แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพยายามจะหาจังหวะยิงกันแต่ก็กล้าๆกลัวๆด้วยกันทั้งคู่นะครับเหมือน play safe อ่ะเอาเป็นว่าคู่นี้ลุ้นอันดับ2เต็มตัวเขาว่าจบ 1-1 อีกแล้วนะครับกัมบะเลยมี6คะแนนรั้งรองจ่าฝูงของกลุ่ม H อยู่ขณะที่เชียงรายก็ตามหลังมาติดๆมี5แต้มอยู่ที่3โปรแกรมนัดต่อไปครับสำคัญมากกัมบะจะเจอกับแทมบิเนสโรเวอร์ผมว่ากัมบะถ้าจะขึ้นแท่นต้องชนะทางแทมบิเนสโรเวอร์ส่วนเชียงรายนี่แหละครับวัดกับชุนบุกปัญหาสำคัญเลยคือเราควรจะมีแต้มครับ ไม่ควรแพ้ครับถ้าแพ้เนี่ยโอ้โหเสียโอกาสในการที่จะลุ้นเข้ารอบต่อไปแน่นอนแต่ทุกอย่างนะครับมันก็เป็นช่วงเวลาของมันเมื่อเราผ่านจุดที่ไม่สามารถที่จะทำได้กับกัมบะแล้วเนี่ยก็ต้องเล่นให้ดีที่สุดแหละอย่าไปกดดันมันแล้วครับทั้ง2คู่จะเตะวันที่7กรกฎาคมในช่วงเวลา1ทุ่มกัมบะเตะก่อนนะครับเจอกับทางแทมปิเนสแล้วก็3ทุ่มเป็นเชียงรายพบกับชุนบุกสถิติโดยทั่วไปของเกมคู่นี้กัมบะกับเชียงรายนะครับกัมบะครองบอล 56.7% ขณะที่เชียงรายก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับ 43.3% น้อยกว่านิดหน่อยแต่ไปลุ้นกันที่จังหวะการเข้าทำเกมเนี่ยอุตส่าห์เข้าทางนะครับขึ้นนำก่อนและจังหวะดวล1-1 เชียงรายไม่ได้เป็นรองนะครับ 59% ต่อ 41% ลูกกลางอากาศครับเป็นทางฝั่งของกัมบะดีกว่าก็นิดหน่อยครับ 59.1 กับ 40.9 บอล intercept ครับการตัดบอลสูสีครับกัมบะตัดไป 15 เชียงรายตัดไป 14 ก็เป็นเกมที่เชียงรายรู้วิธีการและเป็นเกม transition นะครับตัดได้แล้วใครรุกเร็วกว่ากันแม่นกว่ากันก็เอาชัยชนะไปและสุดท้ายมันทำอะไรกันไม่ได้เพราะว่าเกมรับของทั้งสองทีมเนี่ยขึ้นไป support กันเร็วแล้วก็ลงมา cover พื้นที่กันได้ดีด้วยส่วนการจ่ายบอลรายละเอียดโดยทั่วไปนะครับ passing บอลของทางเชียงราย 425 กัมบะ 544 บอลยาวเชียงรายใช้เลยครับเป็นสไตล์ของพวกเขา 73 ครั้งต่อ 46 สไตล์ forward play นะครับก็จ่ายขึ้นไปให้กับทางบิลโรซิมาเป็นกองหน้าคนเดียวที่คอยพักบอลแล้วก็รอเกมรุกด้านข้างเติมส่วนความแม่นยำครับต้องยอมรับว่ากัมบะนะครับดีกว่าก็คือบอลในแดนของเชียงรายเนี่ยความแม่นยำยังพอมีอยู่นะครับ 79.7% ส่วนทางฝั่งของเชียงรายบอลที่บุกเข้าไปในแดนของกัมบะเนี่ยความแม่นยำ 68.3% เท่านั้นก็เป็นที่มานะครับที่ทำให้เชียงรายอาจจะเจาะไม่ถึงพื้นที่สำคัญแบบต่อเนื่องมากนะส่วนลูกเปิดด้านข้างต้องยอมรับว่าทีมเจลีกเขาเตรียมมาดีครับหลายทีมสถิติการเปิดด้านข้างค่อนข้างจะดีเกมนี้ก็เหมือนกันกัมบะเปิดไป27ครั้งเชียงรายเปิดแค่9ครั้งเท่านั้นแต่สกอร์ออกมา 1-1 โอกาสไม่หนีกันเลยนะครับกัมบะยิงไป10เชียงรายยิงไป9เข้ากรอบคนละ2ครั้งแล้วได้มาทีมละ1ประตูเชียงรายยิงติดบล็อกไป3นะครับก็ถือว่าโอกาสจังๆดูทรงแล้วดีกว่านิดนึงนะครับเพราะว่าทางฝั่งกัมบะเนี่ยยิงติดบล็อกไปเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเชียงรายได้เล่นเกมที่ต้องการครับหลังจากพวกเขานำเร็วมันเข้าทางแล้วแล้วก็หันมาดึงเวลาต่อบอลไปมาเท้าสู่เท้าวางยาวทะแยงซ้ายขวาตามจังหวะของตัวเองหมดไม่ได้เร่งอะไรเลยครับ ถ้าโดนกัมบะ press ก็ส่งคืนหลัง แล้วถ้าเกิดจังหวะกัมบะ press ไม่ดีข้างบนเปิดหลังบ้านของเขาลอยขึ้นมาก็จะวางบอลยาวครับมีสราวุธอินแป้นกับชินภัทรลีออ3เซนเตอร์นะครับที่คู่กับบรินเนอร์เนี่ยเป็นเป้าหมายในการที่จะวางบอลยาวและพื้นที่เดียวพื้นที่สุดท้ายเห็นบิวอยู่ตรงไหนเตะไปให้บิวตรงนั้นครับในสไตล์ forward play ที่ผมบอกจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดบิวนั้นพลิกไม่ได้หาจังหวะยิงเองไม่ได้ก็ดึงจังหวะรอเพื่อนซึ่งบิวเนี่ยพิงบอลดีอยู่แล้วครับความเร็วอาจจะตกไปเยอะแต่เขามีความเก๋าเกมก็จ่ายออกซ้ายทีขวาทีเพื่อนก็ทำเกมรุกอีกรูปแบบหนึ่งได้แต่เพียงแค่ว่าจังหวะประตูที่2ของทางเชียงรายเนี่ยมันไม่มาและมาเสียประตูจากจังหวะความผิดพลาดมันก็ทำให้ต่างคนต่างระวังและสถิติกัมบะโอซาก้าในการเจอกับสโมสรจากไทยในศึก AFC Champions League ปรากฏว่า6ครั้งก็ยังคงไม่แพ้ทีมจากไทยต่อไปนะครับชนะได้2และเสมอไป4ส่วนโปรแกรมในวันนี้ครับที่ตามลุ้นตามเชียร์กันหน่อยก็เป็นเกมในกลุ่ม F ครับเกมสำคัญของทาง BG ปทุมอีก1นัดเจอกับทางเวียดเทลต่อเนื่องเลยเกมก่อนหน้านี้ชนะได้ 2-0 และเวียดเทลจากเวียดนามต้องการ3คะแนนกลับมาเพื่อเอาคืน BG ถ้าสถานการณ์เป็นแบบนั้นนะครับต้องยอมรับว่าโอกาสที่อันดับ2ของกลุ่มนี้ที่มี BG อยู่จะเข้ารอบด้วยแต้มที่สูงนี่ยากมากนั้น BG ต้องเก็บเวียดเทลให้ได้เก็บคาย่าให้ได้ขึ้นแท่น12คะแนนอันดับ2ดีสุดการันตี1ใน3แน่นอนก็ลุ้นเชียร์กันได้นะครับเตะที่ปทุมธานีสเตเดียมในช่วงเวลา 3 ทุ่มผมว่างพอดีก็จะไปดูนะครับเป็นหนึ่งเกมสำคัญที่พอไปดูแล้วกลับมาเนี่ยมันคอมเมนต์เกมค่อนข้างจะง่ายช่วงท้ายนะครับก่อนจากลากันไปขอร้องนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหนครับดูกันหน่อยให้กำลังใจพ่อค้าแม่ค้านะครับมีสินค้านำเสนออีก2ตัวที่เขาฝากมาให้โปรโมทครับข้อความจากคุณณัฐธิดาเขาบอกขออนุญาตฝากร้านเพราะว่าแฟนเนี่ยดูคลิปของผมบ่อยและก็ชอบดูผมวิเคราะห์บอลก็มาบอกว่าผมเนี่ยเปิดโอกาสให้พวกเราฝากร้านก็เลยอยากมาฝากร้านก็เลยมาโพสต์ให้โปรโมทให้หน่อยดังนั้นพูดได้เลยครับไม่มีปัญหากะปิของมาดามแยมครับเขาบอกเป็นกะปิกุ้งแท้ 100% ไม่ใส่วัตถุกันเสียไม่มีผงชูรสไม่เค็มเป็น low sodium เก็บได้นาน6เดือนให้แช่ตู้เย็นนะครับถ้าไม่แช่เก็บได้แค่2เดือนและนำไปปรุงอาหารทำได้หลากหลายมากจะเป็นเมนูต้มเมนูผัดแกงทอดน้ำพริกเครื่องจิ้มจะจิ้มผลไม้ก็ได้นะครับกระปุกละ150บาทส่วนร้านสุดท้ายเป็นน้ำพริกกากหมูสูตรโบราณครับโอ้อันนี้เห็นแล้วน่ากินมากครับภาพที่เขาส่งมาแต่ละเมนูนี่ น้ำลายสอครับแล้วนอกจากน้ำพริกกากหมูแล้วยังมีน้ำพริกหนังไก่กรอบสูตรโบราณด้วยเขาบอกว่าอร่อยมากๆ confirm นะครับไม่เหมือนใครอยากให้ลองชิมจะกินกับข้าวนะครับจะกินกับข้าวสวยข้าวเหนียวกินกับผักสายคลีนรสชาติก็แซ่บกินกับไข่เจียวไข่ดาวได้หมดหรือจะเป็นไข่ต้มอันนี้ก็คงจะเข้าอยู่แล้วกับพวกน้ำพริกนะครับกระปุกละ100บาทสนใจสั่งได้เลยนะครับที่ Inbox Facebook กะปิมาดามแยมหรือว่า IG กะปิมาดามแยมนะครับเขียนเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ Line นะครับ Line เนี่ยใส่ไปนะครับเป็น ID Line yam.p นะครับก็คือ yam.p และทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้นะครับติดตามเชียร์สโมสรของไทยในศึก AFC Champions League จบแล้วเดี๋ยวคงได้ลงรายละเอียดกันนะครับข่าวสารเรื่องของฟุตบอลไทยลีกจะกลับมาเตะตอนไหนก็ยังเงียบๆกันอยู่นะครับโปรแกรมก็ยังไม่ออกเดี๋ยวผมก็จะนำข่าวสารนี้มาฝากกันแต่ว่าช่วงนี้ขอโฟกัสกับการเชียร์สโมสรไทยใน AFC Champions League กันก่อนเพราะว่าใกล้จะจบแล้วนะครับเดินทางเข้าสู่นัดที่4ที่5ที่6กันสำหรับหลายสโมสรก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคิดไซด์โค้งฝากกดติดตามในช่องทาง YouTube Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนใน Facebook ก็กดไลค์กดแชร์กันได้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ